แม่จะไปซื้อเคสองให้พ่อใหม่สักเครื่อง
นี่นะครับ
ของพี่ดานะ
วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2559 ยังอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองอยู่นะครับวันนี้ <laughs> นะฮะ เราจัดการเลี้ยงราดหน้าวันนี้นะฮะ กัญญพลกำลังจะให้อาหารปลา
ขอ
นะครับ
เส้นได้ของแม่ไปแล้วอ่ะ
เริ่มที่จะสะสมเงินทองนะครับช่วงนี้ เริ่มสะสมเงินทอง
ไปกินด้านหน้าก่อนก็ได้นะคะด้านหน้าอยู่ตรงนู้น
มีนักบวชนักบุญนะเยอะแยะมากมาย
หรือจะให้อาหารปลาก่อนก็ได้แม็ก
นะครับ คนกล้ามาเงาะ
เดี๋ยวค่อยมาหยอดแม่ให้ไปอันเดียวก่อน
ก็ถือว่าเป็นการมาศึกษาเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับพาคณะมานะครับ โดยเฉพาะนักเรียนน้อยของเราคนนี้